สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Kyawda Aearr แล้วครับ วันนี้ทุกคน ผมจะพาเพื่อนๆ มาหว่านแหที่แม่น้ำเมยครับผม ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะมากเลยครับผม แล้วก็วันนี้ผมมากับ
จาวาครับ
แล้วก็
จาซูครับ
แล้วก็
นะคะทุกคน
วันนี้เรามากันสี่คนครับทุกคน เอาแหมันสามคันหรือว่าสามลาหรือว่าสามคนครับทุกคน แต่ถ้าเขาเรียกว่าแบบไหนก็ไม่บอกผมด้วยนะครับ แล้วก็เราจะไปหว่านแหกันครับ ตอนนี้ก็คือเห็นไหมครับทุกคน มีไม้มันลอยมาเยอะเลยครับผม ตอนนี้น้ำท่วมหนักมากเลยครับผม ตอนนี้ฝนตกมา 2 วัน 3 คืนแล้วครับทุกคน เราดูกันว่าอีก 3-4 วันนี่น้ำมันจะขึ้นประมาณไหนนะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็คือเราจะมาหว่านแหตรงที่น้ำท่วมนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะมากเลยครับผม เราดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ไปกันเลยครับผม เนี่ยกี่ที่ไหนนี่ใช่ ว่าไอ้นี่เพื่อนว่าโหดหรอเนี่ย เฮ้ย ยาเหรอ เออ คนละเนี่ย ก็เพราะว่าอะไร เนี่ย ผมว่าแต่ว่าเป็นศิลปะ เนี่ย บอกว่าเนาะ ขอบคุณด้วยเนาะ จะได้ปลาหรือเปล่านะครับทุกคน บอกว่าควรจะได้สักตัวนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่เห็นปลาสักตัวเลยครับผม บ้านเราโบยาวะ โอ้โห ทุกคนได้ปลาเยอะ เยอะ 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 เยอะจัด นี่ นี่ นี่มาดูกันนะครับ ผลงานของเราครับผม สองตัว สองตัว ตัวใหญ่ทุกคน นี่ ညပဲ ညပဲ นี่ทุกคน แล้วก็มีกุ้งด้วยครับทุกคน มีกุ้งด้วยนะครับ กุ้งนี่เราจะปล่อยครับผม อันนี้ได้สองตัวแล้วครับผมทุกคน ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยครับผม ตกมา 2-3 วันแล้วครับผม ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะแล้วครับผม แล้วจะท่วมหมู่บ้านอีกหรือเปล่า เราก็ยังไม่รู้นะครับผมทุกคน ผมจะลองตรงนี้นิดเดียวครับทุกคน ผมไม่กล้าลงครับ น้ำมันขุ่นแล้วก็น้ำมันลึกมาหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ ลองแค่นิดเดียวครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ ไม่ได้สักตัวนะครับผมทุกคน เพราะว่าผมกลัวน้ำมันลื่นฮะ ผมก็ไม่กล้าลงเหมือนกันฮะ เพื่อนเดียวกันนะฮะ ตรงนี้เราอาจจะขึ้นมาหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นะครับผม ผมก็จะลองหว่านแหดูนะฮะ เผื่อว่าปลาจะขึ้นมาก็ได้นะฮะ ลองหว่านดู เผื่อว่าปลาอาจจะขึ้นมาก็ได้ครับ โดนกิ่งไม้เยอะเลย ไม่รู้ว่าจะมีปลาติดหรือเปล่านะฮะ ปลาน่าจะยังไม่ขึ้นมานะทุกคน เพราะมีแต่ใบไม้ฮะ เราดูกันว่าขึ้นหรือเปล่า ถ้าตรงนี้ปลาขึ้นมานี่หว่านแหนี่ ปลาหนีไม่รอดหรอกทุกคน เพราะน้ำยังไม่เยอะครับ ปลาน่าจะยังขึ้นมาไม่ทัน ไม่ได้สักตัวเลย ไม่ได้สักตัวนะ แต่ว่าปลายังไม่ขึ้นมา โอ้ ดูครับทุกคน บรรยากาศนะครับผม ดูบรรยากาศนะฮะ ตอนนี้คือน้ำขึ้นเยอะมากนะครับผม นี่ นี่ ทุกคน มาดูกันครับ ได้แค่ตัวเดียว ตัวเดียวครับ นี่ครับผม
นี่ทุกคน ได้ปลาจอนเลี้ยงหนึ่งตัวนะคะทุกคน
ดูทุกคน ไอ้เกาะกลางแม่น้ำเนี่ยเขาปลูกถั่วดินกันเสร็จแล้ว แต่ตอนนี้คือน้ำกำลังขึ้นมาเนี่ย ถั่วดินของเขาน่าจะจมนะฮะทุกคน แต่ตอนนี้คือยังไม่จมนะ ดูครับ เศษไม้กิ่งไม้ต้นไม้ลอยมาต้นใหญ่มากเลยทุกคน ทุกคนดู ดู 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 ดูกลางแม่น้ำครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่กลางแม่น้ำนะครับทุกคน คือมันใกล้ๆกับเกาะนะ ดูครับ ไอ้มีรถยนต์ลอยมาคันนึงครับทุกคน สีเหลืองๆครับ เห็นไหมครับ ผมไม่รู้ว่ารถยนต์ของใครนะครับทุกคน ลอยมาแล้วครับ ผมก็ไม่กล้าไปจับนะครับ มันมาคาราคีได้หรือเปล่า มันมาคาราคีได้นะ นี่ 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 รถยนต์ลอยมาคันนึงครับ เฮ้ย ဘၣ်တဘိ ဘၣ်တဘိ ဘၣ်တဘိလီၤ. ได้ตัวหนึ่งครับ ได้ตัวหนึ่งครับ ทุกคน ได้หนึ่งตัวครับ
อันนี้นะคะทุกคน ได้ตัวนี้นะคะ
โอ้ย
ได้สี่ตัวแล้วนะคะทุกคน
เนี่ยทุกคน ได้ปลาตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่สุดนะครับ
นี่นะคะ เจ้าวาได้นะคะทุกคน ดูตัวใหญ่ที่สุดแล้วทุกคน ใหญ่กว่านี้ไม่มีละ
ถ้าตอนนี้เป็นทีเดียว ลึกพีระมิดพอละแล้วเนาะ ทีเดียว พีระมิดพอละเนี่ยนู่นนู่น อ้าว ปลาไม่ขึ้นมาเนี่ยนะ ได้ไหม วาได้ไหม ไม่ได้สักตัวเลย
มีบน เด็บนะทุกคน
ดูดูดู โจวาได้ตัวหนึ่งครับ ทุกคน โจวาได้ครับ แต่ผมไม่ได้ครับผม
เนี่ยทุกคน
สอง สาม ဝဲလဲၤဘၣ်ကွၢ်လၢ
ကၠီဖိဝါဟုးပၢ်တကလး
ဝဲလဲၤဘၣ်ကွၢ်လၢ ဝဲဒၣ်ကလးလံ. ဘၣ်နီတဘိဘၣ်. နီတဘိဘၣ်. ไม่ได้สักตัวเลยทุกคน ปลาน่าจะไม่ขึ้นเนาะ วาเนาะ ผมคิดว่าฝนตกน้ำขึ้นเยอะขนาดนี้ ปลาน่าจะขึ้นเยอะนะทุกคน ปลาน่าจะไม่ขึ้น ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับทุกคน โอ้ ไม่ได้สักตัวเลย ผมไม่ได้เลย ไม่ได้สักตัวเลยครับ ตอนนี้น้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็หว่านแหก็ไม่ค่อยได้ปลาครับผม หวังว่าคงต้องไปย่างซีแล้วแหละทุกคน คือตรงนี้น้ำขึ้นเยอะมากนะครับผม ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมก็กลัวเหมือนกันครับผม สุดยอดเลย ขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน ดู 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 ขึ้นแล้วขึ้นอีก ขึ้นแล้วขึ้นอีก ทำงาน ครั้งสุดท้ายแล้วทุกคน ครั้งสุดท้ายครับ เราไม่ได้สักตัวเลยทุกคน แสดงว่าน้ำขึ้นเยอะเกินไปครับ ปลาไม่ขึ้นครับทุกคน น้ำขึ้นเยอะเกินไปครับ ผมคิดว่าฝนตกน้ำขึ้นเยอะแบบนี้ปลาน่าจะขึ้นมา แต่ว่าปลาไม่ขึ้นครับทุกคน ดูครับ ผมได้ปลาแค่ไม่กี่ตัวนะครับทุกคน วันนี้ เราไม่ได้เตรียมนะครับ ไม่ได้โกหกครับทุกคน ได้แค่หกตัวครับ ปลาตัวนี้ปลาอะไรครับทุกคน ตัวใหญ่ครับผม ผมไม่รู้ว่าน่าจะหญ้าแพครับ ได้แค่ไม่กี่ตัว หกตัวครับทุกคน ไม่รู้จะได้ด้วยหรือเปล่านะครับ เราปักกันนะครับผม เดี๋ยวครับผม นี่ทุกคน หว่านแหที่แม่น้ำเมยน้ำขึ้นเยอะมากนะครับผมวันนี้ เราก็จะลองมาหว่านแหที่แม่พลูต่อ น้ำเชี่ยวมากนะครับผม นี่ทุกคน ไปหว่านแหที่แม่น้ำเมยน้ำขึ้นเยอะมากครับ พอเรามาหว่านแหที่ห้วยแม่พลูก็ไม่ได้ปลาครับผม อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำขึ้นเยอะหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน ปลาไม่ขึ้นนะ ไม่ได้สั่งเลยนะช่วยด้วยนะทุกคน รออีกทีนึงถ้าไม่ได้ก็กาดนะครับผม
เนี่ยพี่พ่อ ได้ยินแค่นี้นะครับ
โอ้ไม่ไหวทุกคน น้ำเชี่ยวเข้าไปครับวันนี้หาปลาไม่ได้แล้วครับผม
งานแรงมากเลยทุกคน งานแรงมากเลยทุกคน
ไปหาปลาที่แม่น้ำเมย น้ำขึ้นเรื่อยๆผมก็กลัวครับผมเรามาว่าแห่งที่ห้วยแม่พลูน้ำก็เชี่ยวมากเลยทุกคนเราดูกันนะครับเดี๋ยวผมกับจอว่าจะลองให้ดูครับคือว่านแหแล้วก็จับเลยไม่ต้องครับ มาเดี๋ยวจะชอบไปแล้ว ว้า ไอ้เหี้ยแค่นั้น น้ำเชี่ยวมากเลยทุกคน
พวกเรา
โอ้ น้ำมันไม่ได้ลึกมากนะทุกคนแต่ว่ามันเชี่ยวเกินไปครับหว่านแหไม่ได้ครับผม วันนี้
น้ำแรงมากเลยทุกคน
วันนี้ก็ได้ปลาครับที่ เราได้ที่แม่น้ำเมยนี่แหละทุกคนได้6ตัวครับเดี๋ยวเราจะไปทำกินกันนะครับดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไรครับ นี่ครับทุกคนวันนี้ที่ผมไปหาปลาได้นะครับ ผมไปหว่านแห่งที่แม่น้ำเมยได้ปลาแค่6ตัวนะครับผมทุกคนแล้วก็ผมมาหว่านแห่งที่ห้วยแม่ปลูผมไม่ได้เลยครับผมแต่ระหว่างทางที่ผมกลับบ้านแล้วก็คือโจวาโจตูกลับบ้านแล้วครับผมโจวาโจตูกลับบ้านก่อนแล้วก็มุเขก็กลับบ้านก่อนเพราะว่าวันนี้ฝนตกหนักมากครับผม แม่น้ำเมยน้ำขึ้นเยอะมากแล้วก็ที่ห้วยแม่ปลูก็น้ำขึ้นเยอะมากน้ำเชี่ยวมากครับแต่ระหว่างทางที่ผมกัดมาก็ผมเห็นปลาตัวเล็กๆมันขึ้นมาอยู่ผมก็เลยเก็บมันมาทำกินด้วยกันครับมันจะมีปลาโกโหด้วยครับผมแล้วก็ปลาโกโหหลายตัวนะทุกคนคือผมไม่ได้ไข่ครับตรงนั้นก็คือตังก้อของผมก็กลับมาก่อนแล้วผมระหว่างทางที่ผมกลับมาแล้วก็ผมได้ปลาตัวเล็กเยอะเหมือนกันนะครับเราดูกันครับตอนที่มันสุกหน้าตามันจะเป็นยังไงบ้างครับผมมาดูกันนะครับผม เครื่องปรุงก็มีประมาณนี้ครับทุกคนวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับมันจะมีพริกแล้วก็ใบขมิ้นแล้วก็มันมีหอมแดงกระเทียมแล้วก็ปลาที่ผมได้มานะครับผมเราดูกันนะครับตอนที่มันสุกแล้วก็หน้าตาจะเป็นยังไงบ้างครับผมสักครู่นะครับตอนนี้จุดไฟติดแล้วครับกำลังจะทำกับข้าวครับผม นี่ทุกคนตอนนี้คือผมเด็ดพริกเสร็จแล้วนะครับผมเด็ดพริกเสร็จแล้วก็คือผมจะใส่ปลานะครับทุกคนปลาที่ผมได้มาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนนี่ ปลาก็เยอะเหมือนกันนะครับผม ระหว่างทางที่ผมกัดมาเนี่ยผมเห็นปลา อยู่นะครับผมก็เลยจับได้มาประมาณนี้นะครับทุกคน ได้ปลาเยอะอยู่ครับ นี่ทุกคนแล้วก็ผมจะใส่ใบขมิ้นฮะ ใบขมิ้นนี่มันดับกลิ่นได้นะครับทุกคน กลิ่นคาวมันจะดีขึ้นเยอะนะครับผม แล้วก็เราก็จะใส่ ใบขมิ้นเสร็จแล้วก็จะใส่กระเทียมครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน เราไม่ได้ซอยแบบเล็กเกินไปครับ แล้วก็จะใส่กระเทียมต่อนะครับทุกคน ก็เครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรมากครับแค่ใบขมิ้นแล้วก็กระเทียมแล้วก็หอมแดงแค่นี้ครับทุกคน จะต้มแล้วครับทุกคน ใส่น้ำแล้วก็จะต้มกันนะครับ เราดูกันตอนที่มันสุกหน้าตาเป็นยังไงครับเราสักครู่นะครับผมขอต้มก่อนนะครับ นี่ครับทุกคนตอนนี้แกงของเรามันสุกแล้วครับผม ดูกันครับหน้าตามันเป็นยังไงบ้างผมน่ากินไหมครับทุกคน แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ขมิ้นครับใส่แต่ใบขมิ้นนะมันก็เลยไม่เป็นสีเหลืองครับเราจะกินดูกันนะครับทุกคน นี่ทุกคนเรามีน้ำพริกถ้วยหนึ่งครับผมแล้วก็ แตงกวาลูกใหญ่ครับทุกคนแล้วก็มีหน่อไม้แล้วก็มีใบอะไรสักอย่างหนึ่งผมเรียกไม่ถูกนะครับทุกคนแล้วก็มีข้าวอร่อยแน่นอนครับเราดูกันนะครับผม นี่ครับ กับข้าวของเราอร่อยแน่นอนครับทุกคน นี่ ปลาโกหนตัวใหญ่ๆ นะครับผม มีใบขมิ้นครับ เนื้อปลาเยอะมากนะทุกคน อร่อยแน่นอนครับ ร้อนๆ เลยครับผม นี่ทุกคน ตัวนี้คือปลาแม่น้ำเมยครับ สุดยอดเลย อร่อยมากครับผม แต่ปลาลูกอ่อนครับ อร่อยมาก กินด้วยกันนะครับทุกคน ถ้าเกิดผมอยากจะให้นกเกิดกับจอวาจอตูมากินด้วย เพราะฝนตกหนักมาก จอวาจอตูกับนกเกิดหนาว แล้วก็กลับบ้านกันหมดแล้วครับผม อร่อยมากทุกคน ปลาตัวใหญ่ๆ ครับ ปลาหางแดงที่ผมกลับมาได้ระหว่างทางครับทุกคน ระหว่างทางที่ผมกลับมันเห็นปลาหางแดงแล้วก็ปลาโกหนนี่ จอวาจอตูม ก็มกแกง มันก็ตังกล้องผมก็กลับหมดแล้วทุกคน ผมเห็นแบบว่ามันขึ้นมาในแอ่งน้ำนะทุกคน เพราะว่าน้ำขึ้นเยอะมากเลยตอนนี้ ผมก็เลยจับได้ประมาณนี้นะครับ ได้กินอร่อยมากทุกคน นี่ทุกคน ปลาโกหนตัวใหญ่ๆ เลยครับผม อร่อยจากกะละมังเต็มไถแล้วครับทุกคน กินด้วยกันไหมครับ แตนสวงครับผมทุกคน อร่อยมาก แตงสวนหรือว่าแตงไร่ทุกคน ดู แม่งยังอ่อนๆอยู่ครับ แต่ว่าเปลือกมันแข็งมากเลยผมทุกคน ทุกคน ใบนี้อร่อยเหมือนกันครับ คล้ายๆใบส้มโอหรือใบมะนาวนะครับ แต่ว่าลูกมันเปรี้ยวครับทุกคน ตัวใหญ่มากทุกคน ปลาโป่งตัวใหญ่มากนะครับผม มันจะลอยเข้าไปในทะเลของ Kyawda Aearr แล้วครับผม เนื้อปลาหางแดงลูกใหญ่ๆเลยครับ กินด้วยกันนะครับ กินด้วยกันได้นะครับทุกคน มาแล้วครับผม อร่อยแน่นอนครับ ทุกคน อันนี้อร่อยมากเลยครับผม มากินข้าวด้วยกันนะครับทุกคน ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ ปลาหางแดงครับผมทุกคน หน่อไม้ใหญ่ๆเลยครับ เนื้อปลาไม่เยอะมากนะทุกคน แต่ก็อิ่มนะครับ อร่อยมากทุกคน ตัวนี้ปลาแม่น้ำเมยตัวสุดท้ายครับทุกคน ลอยเป็นสไลด์แล้ว ตอนนี้คือหมดแล้วทุกคน ใบขมิ้นอร่อยมากทุกคน หมดแล้ว มันก็ข้าวก็พอดีครับผม อร่อยมากครับ ทุกคน 2-3 วันนี้ฝนตกหนักมากครับผม ตกติดต่อกัน 2-3 วัน 3 คืนแล้วครับผม ตอนนี้ก็น้ำขึ้นเยอะมาก เพราะว่าผมไปหาปลาที่แม่น้ำเมย น้ำขึ้นเยอะมาก แล้วก็ไปหาปลาที่ห้วยแม่พลูก็น้ำเชี่ยวมากเลยครับทุกคน ก็เลยจับปลาไม่ค่อยได้ครับ <laughs> แต่ว่าผมไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมหมู่บ้านหรือเปล่านะครับ รอดูกันนะครับทุกคน ถ้าฝนตกอีก 2-3 วัน ถ้าน้ำท่วมหมู่บ้านเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆ ถ้าชอบใจคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูครับผม เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ